เป็นเป็นล่ามให้ได้นิดหน่อย
ด่านจังโหลนแง้มเปิดด่านต่อลมหายใจให้ผู้ประกอบการ
พูดภาษาไทย
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนักทำให้ด่านนอกหรือด่านไทยจังโหลนจังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลจากการแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมาทำให้ร้านอาหารหลายร้านปิดให้บริการ ส่วนร้านที่ยังเปิดก็แทบไม่มีลูกค้ามาใช้บริการ รวมถึงตลาดก็มีคนเดินบางตา จนแทบเกือบกลายเป็นเมืองร้าง ซึ่งล่าสุดด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เริ่มคลี่คลาย ประกอบกับที่รัฐบาลมีนโยบายในการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวมากขึ้น ส่งผลให้ภาวะธุรกิจการค้าการท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ โดยผู้ประกอบการกลุ่มโรงแรม กลุ่มสถานบันเทิง ร้านอาหารร้านค้าส่วนใหญ่ได้กลับมาเปิดให้บริการแล้วในบางส่วน โดยด่านนอกหรือด่านจังโหลน เป็นด่านชายแดนแห่งสำคัญและโดดเด่นที่สุดในบรรดาด่านชายแดนมาเลเซียในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติดกับเมืองบูกิตกายูฮีตัม รัฐเกดะประเทศมาเลเซีย ถือเป็นด่านชายแดนสำคัญที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียนิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวหาดใหญ่และสามารถขับรถข้ามแดนได้ โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะแวะช้อปปิ้งที่ตลาดดิวตี้ฟรีซึ่งถือเป็นด่านที่อำนวยความสะดวกให้แก่ชาวมาเลเซียเนื่องจากมีโรงแรมหลายแห่งตั้งอยู่ริมถนนบริเวณด่านมีแผงจำหน่ายสินค้า ส่วนนักท่องเที่ยวไทยก็นิยมขับรถข้ามไปยังฝั่งมาเลเซีย เนื่องจากมีห้างสรรพสินค้าปลอดภาษีต่างๆ เช่น บุหรี่ เหล้า น้ำหอม ช็อกโกแลต เสื้อผ้า แว่นตา หรือกระเป๋าเป็นต้น จึงทำให้บรรยากาศบริเวณชายแดนมีบรรยากาศที่คึกคักมากขึ้น